เข้าไปแล้ว ตอนนี้สีชมพูได้บอลอยู่ทางด้าน ต่อบอลไปแล้วครับต่อบอลไปแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้ผ่านมา3 นาทีนะครับน้องบิวยังไม่ได้บอลเลยนะครับตอนนี้รออย่างเดียว
ไม่ใช่พี่หน่วย
ครับ
คนจ่ายใจไม่ดีบิวจะได้บอลได้อย่างไร
ช่วยดูหน่อยครับบิวลงสนามหรือยังช่วยดูนิดนึงครับ
จริงจังมากเลยแม่งทั้งเท้าทั้งหมวกทั้งเสื้อ
อ้าว
โอ้ยประตูสีเขียวเตะออกข้างสนามครับ
ได้บอลแล้วครับได้บอลแล้วโอ้โห
โอ้
ได้แล้ว
ยโอ้ย
ตอนนี้บอลยังอยู่ที่กลางสนามนะครับ
บอลอยู่ที่แจ๊ดครับสีชมพูต่อบอลไปครับสีเขียวได้บอลกลับคืนมาครับสีเขียว ประตูประตูประตูครับสกัดออกไปได้ครับเตะไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ
ออกครับ
ไอ้ครับนี่น่ากลัวมากนะครับ
ครับ
หันหน้าไปทางไหนเตะไปทางนั้น
แน่นอน
กลัวมันหันหน้าเข้าประตูตัวเอง
ตอนนี้ทราบว่าตอนนี้ผู้จัดการทีมสีเขียวอยู่หลังโกนะครับหลังอัดฉีดไปแล้วนะครับ 4,000 ถ้าแบบนี้ชนะนะครับ
ผมคิดว่าสักพักหนึ่งเขาทนไม่ไหวจะลงเอง
อ๋อครับครับ ตอนนี้สีชมพูยังครองบอลอยู่นะครับ เอาละ
เอาบิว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 เอ้
เอ้ย
ย นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อย
ต่อครับต่อครับบิวได้ลูกแล้วบิวยิง
เอ้ย คุณอำนวยครับประเมินสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงครับ5
ครับ
นาทีแรก
สูสีมากครับ
สูสี
ครับเกมเป็นไปอย่างสูสีมาก
คิดว่า จะมีโอกาสทำประตูกันไหม
ถ้าไม่เกินเย็นนี้น่าจะได้สักลูกหนึ่ง ต่อครับ สื่อมวลชนก็มากันเยอะนะครับ สวยครับ
บิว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  โอ้ยแม่ง
เอาละครับตอนนี้ชมพูครองบอลได้ ส่งมา
โอ้สวยงามสวยงาม
เฮ้ยโอ้โห ออกหลังครับ